หนุ่มน้อยที่มีชื่อว่าก๊อตกำลังยืนอยู่ กลางสวนที่มีชีวิตชีวา พลังงานของเขาเต็มเปี่ยมเช่นเดียวกับสวนที่อุดมสมบูรณ์
วันนี้ฉันจะพาไปดำดิ่งสู่โลกอันน่าหลงใหลของห่วงโซ่อาหาร
เขากับท่าทางที่กำลังเพลิดเพลินกับธรรมชาติ แสงแดดที่อบอุ่น ต้นไม้ในสวนกำลังชูดอก ใบ เชิญชวนให้เขามาชื่นชม ด้วยความมีชีวิตชีวา
แมลงตัวเล็กๆกำลังกัดกินใบไม้สีเขียวที่สดใสอย่างเอร็ดอร่อย กบกระโดดเข้ามาเพื่อจะจับแมลงกินเป็นอาหาร งูโผล่ออกมาจากพุ่มไม้โดยถอดขากรรไกรของมัน ขณะที่มันกลืนกบทั้งตัว นกอินทรีบินโฉบลงมาจากบนท้องฟ้า ดวงตาอันแหลมคมของมันมองเห็นงูที่อยู่เบื้องล่าง นกอินทรีโฉบลงมาพร้อมกรงเล็บยื่นออกมาเพื่อคว้าตัวงูจากพื้นของสวนแห่งนี้ นกอินทรีก็บินจากไป ยามพระอาทิตย์ตกดิน ส่วนงูก็ห้อยตัวไร้ชีวิตอยู่ในกรงเล็บของนกอินทรี
ขณะนั้น หนุ่มน้อยก็ได้ยืนอยู่ในสวน รอยยิ้มอันอ่อนโยนของเขาทำให้ฉากดูสว่างขึ้น เขาเริ่มอธิบายแนวคิดเรื่องห่วงโซ่อาหารด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและชัดเจน อย่างที่คุณเห็นห่วงโซ่อาหารเป็นเรื่องของพลังงานที่เคลื่อนที่จากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปสู่อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง มันเหมือนวงจรธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้โลกของเรามีสุขภาพดี เขาได้ตั้งคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยหาคำตอบว่า คุณพบห่วงโซ่อาหารอะไรบ้างในสวนหลังบ้านของคุณ
ได้เวลาไปสำรวจกันแล้วนะทุกคน สวนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวากำลังรอคอยการสำรวจของพวกเราอยู่